นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ให้การต้อนรับโอปอลสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์ 2025 อย่างอบอุ่นที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะในโอกาสที่เดินทางมาหารือแนวทางการขับเคลื่อนด้านสาธารณสุขค่ะโดยเฉพาะประเด็นด้านการป้องกันมะเร็งในสตรีด้วยเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักเลยนะคะที่กระทรวงสาธารณสุขก็มีแฟนคลับรวมถึงสื่อมวลชนเองนะคะก็ให้การต้อนรับโอ้โหนี่ capture ภาพกันเต็มเลยค่ะถ่ายภาพกันเพียบเลยนะคะแฟนคลับไปรอต้อนรับคุณโอปอกันอย่างคึกคักเลยค่ะซึ่งก็จะมีนโยบายครับนับได้ด้วยนะคะก็เป็นโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่น่าจับตามองเลยแล้วก็เปิดเผยว่าคุณโอปอเนี่ยได้ให้ความสนใจแล้วก็ร่วมหารือกับกระทรวงสาธารณสุขมาตั้งแต่ก่อนการประกวด Miss World โดยเฉพาะในประเด็นมะเร็งเต้านมด้วยคือถ้าใครจะ ก่อนหน้านี้คุณโอปอก่อนที่จะได้ Miss World เนี่ยเขามีโครงการของเขาอยู่แล้วในการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งคุณโอปอเองก็มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีเลยแล้วก็เมื่อคว้าตำแหน่ง Miss World ค่ะก็ได้กลับมาเยี่ยมเยือนกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งพร้อมแสดงความยินดีที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนงานของกระทรวงด้วยในฐานะพรีเซนเตอร์พร้อมกับได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านมนะคะโดยเฉพาะการให้ความรู้ว่ากระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการตรวจคัดกรองฟรีสำหรับผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมหรือมีพันธุกรรมเสี่ยงนะคะโอ้โหได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วโอ้โหเป็นไงแฟนคลับคึกคักเลยนะคะเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนในการเข้ารับบริการค่ะก็สามารถที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ฟรีเลยนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นในเรื่องของมะเร็งในสตรีก็ยังมีการหารือนะคะได้ขยายไปถึงนโยบายเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆอีกด้วยของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะการนับคาร์บหรือว่าคาร์โบไฮเดรตซึ่งคุณโอปอเองค่ะก็ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยแล้วก็อาสาที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะคะให้คนทั่วไปตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและก็ก่อให้เกิดโรคต่างๆหากบริโภคไม่เหมาะสมตามมาก็จะได้รับผลกระทบในภายหลังนะคะ